สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์อาหาร IBF ฮาลาลแน่อร่อยจริง
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายชนทุกปัญหากับสามารถนะครับค่ำคืนนี้อยู่กับเรื่องที่เข้าใจว่าหลายต่อหลายคนก็คงจะสนใจนะครับว่าเอ๊ะตกลงมันจะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าเพราะข่าววงในมีข่าวคราวว่าทางเพื่อไทยนะเตรียมที่จะ ดันคุณพานทองแท้ชินวัตรนะครับลงสสนะครับของพรรคเพื่อไทยแต่ว่าจะเป็นเขตที่จังหวัดเชียงใหม่หรือบัญชีรายชื่อยังไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าวันนี้ก็เลยทำให้ นักการเมืองในซีกของเพื่อไทยจำนวนไม่น้อยออกมาวิพากษ์วิจารณ์ออกมาพูดถึงเรื่องนี้และส่วนใหญ่ก็ขานรับแล้วก็บอกว่าคุณพานทองแท้นั้นมีคุณสมบัติมีวัยวุฒิมีความเหมาะสมในการที่จะก้าวเข้าสู่เวทีการเมืองนะครับแต่ว่าในซีกประชาธิปัตย์อาจจะมองต่างมุมออกไปนะครับเราก็เลยถามท่านผู้ชมก็แล้วกันนะครับคือถึงวันหนึ่งเข้าสู่เวทีการเมืองหรือไม่ถ้าตระกูลนี้ยังเล่นการเมืองคงต้องเข้ามาแน่ๆล่ะแต่ว่าเราถามว่าณขณะนี้มันถึงเวลาหรือยังหรือแม้แต่เนี่ยครับการเลือกตั้งครั้งหน้าซึ่งจะต้องไม่เกิน2ปีนับจากนี้เนี่ยมันเหมาะสมหรือไม่เราก็เลยถามท่านผู้ชมนะครับว่าถึงเวลาหรือยังเพื่อไทยนะครับ ดันโอ๊คลงสสนะครับนี่คือประเด็นที่เราถามท่านผู้ชมนะครับ1897ครับสวัสดีครับ1897ครับ
อาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ฮัลโหล ผมนเพชรครับอาจารย์
คุณน้ำเพชรว่ายังไงครับ
ครับผม
เป็นยังไงมั่งคุณพานทองแท้เนี่ยคิดว่า มันเป็นข่าวปล่อยหรือว่าข่าวจริงที่ว่าจะลงเนี่ย
ผมว่าเป็นการหยั่งเสียงของประชาชนมากกว่าครับอาจารย์
อย่างเสียงของประชาชน
เพราะณวันนี้นะ
ทำไมต้องอย่างเสียงประชาชนเพราะคนระดับนี้เนี่ยอยากจะลงเมื่อไหร่ยังไงมันก็ต้องลงได้ยังไงก็ต้องมีคนคอยประคับประคองให้เป็นสสอยู่แล้วล่ะ
ก็ผมคิดว่าเพราะว่ามันไม่มีจุดขายไงอาจารย์เพราะมันขายไม่ได้แล้วนะวันนี้มันเดือดร้อนกันหมดแล้วครับ
ไม่มีจุด ใครขายไม่ได้คุณพานทองแท้ขายไม่ได้หรือว่าคุณยิ่งลักษณ์ขายไม่ได้หรือทั้งสองคน
ความจริงมันเปิดหมดแล้ว ก็ตระกูลเขาเนี่ยแหละครับทั้งตระกูลนะครับก็ลองดูว่าเผื่อเสียงก็ได้กระแสมามั่งอะไรอย่างนี้ครับอาจารย์เพราะว่าพฤติกรรมของคุณทักษิณก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วเพราะแกจะไม่ไว้ใจใครเลยนอกจากตระกูลของแกครับ
โอ้ย ครับถ้าเกิดไม่มั่นใจเนี่ยก็ไม่ทำขนาดนี้เนี่ยไม่ส่งสัญญาณว่าจะมีการเลือกตั้งนะคือทางเพื่อไทยเองเนี่ยเขายังมั่นอกมั่นใจว่าเลือกตั้งเมื่อไหร่เขาชนะนะคุณน้ำเพชร
เพราะว่าพฤติกรรม ก็ลองดูผมก็อยากจะลองดูเหมือนกันว่ามันจะเป็นอย่างนั้นไหมว่าประชาชนจะทนอยู่กับสภาพแบบนี้ได้ผมก็ไม่ว่าอะไรครับนี่คือประชาธิปไตยไง ใช่ไหมฮะถ้าประชาชนทุกประเทศว่าเหตุการณ์ทุกวันนี้ไม่เดือดร้อนจริงก็ไม่ว่ากันเรื่องก็คือประเทศไทยก็รับกรรมมันไปเองแต่ถ้าว่าเห็นความจริง
ก็เห็นด้วยกับการคืนอำนาจให้กับประชาชนกลับไปเลือกตั้งกันใหม่
ใช่ใช่ถ้าคุณแน่จริงคุณว่าเงินคุณซื้อเสียงได้ทุกอย่างทุกครั้งคุณซื้อคุณอย่าพูดว่าคุณไม่ซื้อเสียงมานะครับ
ครับ
เพราะว่าคุณเลือกตั้งครั้งใดคุณทักษิณซื้อเสียงแล้วก็ซื้อสส
อ่า อย่างพานทองแท้เนี่ยคุณเพชรคิดว่าคุณพานทองแท้เนี่ยคุณเพชรคิดว่าเขามีจุดเด่นตรงไหนที่จะเป็นจุดขาย
คะแนนสสประเทศไทยถึงวุ่นวายไงครับ ผมก็มองหาไม่เจอเหมือนกันสำหรับในความรู้สึกผมนะคนตระกูลนี้ผมว่าไม่มีความรู้สึกกับประเทศไทยและไม่จริงใจกับประเทศไทยไงครับ
เหรอฮะเขาอุตส่าห์โพสต์ข้อความอุตส่าห์เป็นนักรบรุ่นใหม่
อาจารย์ลองดูเนี่ยเป็น
วิพากษ์วิจารณ์ทางฝ่ายค้านตอบโต้ฝ่ายค้านตอบโต้คุณอภิสิทธิ์เนี่ยคุณเพชรมองไม่เห็นความสามารถเขาเลยเหรอ
ผมไม่มีความสามารถก็คุณ อาจารย์ประจักษ์ลองคิดดูนะฮะ
ครับ
ตอนที่เขาไปเป็นที่ปรึกษาคุณเซนนะและให้คนเขมรมาทำร้ายคนประเทศไทยคนประเภทนี้ยังคบอยู่เลยในประเทศไทยยังไปสรรเสริญคุณฮุนเซน
อืม
ใช่ไหมอาจารย์คนเขาไม่ได้รักประเทศไทยจริงนะครับเขารักเถื่อผลประโยชน์ของเขาอะครับ
เอาเขาก็เป็นพรรคพวกกันเป็นคนรู้จักกันเออ
ถ้าเขาจริงใจกับประเทศนะ
เอา
อาจารย์ถ้าเขาจริงใจกับประชาชนนะครับ
ครับ อืม
ประเทศไทยจะไม่เป็นแบบนี้นี่เขาพูดแต่ปากแต่ผลประโยชน์แกแอบแฝงทั้งนั้นแม้แต่ภาษีเขายังไม่ยอมเสียให้ประชาชนเลยครับ
ครับ ครับเอาล่ะขอบพระคุณครับคุณน้ำเพชรครับขอบ
ผมไม่รู้จะพูดยังไงกับคนตระกูลนี้แล้วครับอาจารย์
ครับ ครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณฮะ
ครับครับครับ
ถึงเวลาหรือไม่นะครับเพื่อไทยดันโอ๊คลงสสนะครับมี โทรศัพท์เครื่องนี้ดูเหมือนจะมีปัญหาเพราะโทรเข้ามาแล้วสายหลุดตลอดเลยนะฮะท่านผู้ชมลองโทรเข้ามาใหม่นะฮะ1979ครับสวัสดีครับ1979 ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านประธานสวัสดีครับท่านประธานที่เคารพครับ
ครับอ๋อนี่ใครเนี่ย
ครับภูมิใจเธอครับ
คุณชิงชัยใช่ไหม
ครับภูมิใจเธอครับ
เป็นยังไงคุณชิงชัยถ้าเกิดคุณพานทองแท้จะไปสมัครเป็นสมาชิกพรรคภูมิใจเธอบ้างเนี่ยจะรับหรือเปล่า
<laughs> โอ้ย
เอ้า
มันรับอยู่แล้ว
หัวเราะได้ไงเรามันก็เป็นสิทธิ์ของทุกคนจะไปสมัครพรรคไหนก็ได้ไง
ผมรับอยู่แล้วครับ รับครับรับหน้าเสือแข็งรับอยู่แล้วครับ
ต้องรับเลยใช่ไหมโอ้รีบรับเลยใช่ไหม
รีบรับเลยครับเพราะว่าเอาเสาไฟฟ้ามาลงก็ได้ครับค่ายดี
อ๋อเหรอ เอาเสาไฟฟ้ามาลงนี่ยิ่งกว่าเสาไฟฟ้าอีกนะเนี่ยโอ้โหนี่วิเศษกว่าเสาไฟฟ้าอีกอ่ะ
ยิ่งกว่าเสาไฟฟ้าอีกครับเพราะว่าอาศัยว่าค่ายดีครับไม่ต้องออกอาวุธก็ชนะครับ
อ๋อไม่ต้องออกอาวุธก็ชนะใช่ไหม
ครับแค่ขึ้นไปวอร์มนิดหน่อยก็ชนะแล้ว
เออเหรอฮะโอ้ยก่อนที่กรรมการจะชูมือให้ชนะก็จะไล่กรรมการลงจากเวทีก่อนหรือเปล่านะ เออนั่นน่ะสิใช่ไหม คุณพานทองแท้เนี่ยมีบุคลิกการเป็นนักการเมืองไหมมีแววไหมมีแววเป็นนักการเมืองมีแววเหมาะเป็นรัฐมนตรีไหมเอายังไม่ต้องพูดถึงนายกนะเอาเดี๋ยวใครขายตัวเพราะเดี๋ยวมันจะมองไกลเกินไปเอามีแววเป็นสสเป็นรัฐมนตรีได้ไหมเอา
ผมว่ายังครับ
ยังเหรอฮะ
ยังครับถ้าเป็นมวยก็ต้องไปต่อยงานวัดก่อนครับก่อนจะขึ้นเวทีใหญ่ครับ
อ๋อไปต่อยงานวัดก่อนนี่เขาโกอินเตอร์แล้วแหมใช้สื่อออนไลน์เป็นเวทีนี่ให้กลับไปชกงานวัดได้ยังไงเขาโกอินเตอร์ไปแล้วอ่ะ
ครับ ไม่ไปขึ้นลุมพินีราชดำเนินยังไงก็ไม่ได้ครับ
อ๋อเหรอต้องไปนู่นน่ะแถวแถว
ต้องไป สร้างกระดูกใหม่ก่อนครับเพราะว่ายังอ่อนอยู่
อ๋อ ต้องไปเวทีงานวัดต่างจังหวัดข้างนอกก่อน
เวทีภูธรก่อนไปต่อย เวทีภูธรก่อนครับ
อ๋อเหรอฮะ
ครับผมก่อนจะก้าวขึ้นราชดำเนิน
แล้วไปต่อยเวทีภูธรแล้ว ไปเจอมวยภูธรประเภทแบบมวยวัดเข้ามานี่ทำไงคือโดนน็อก ขึ้นเวทีไปก็โดนน็อกขึ้นเวทีไปโดนน็อกแล้วจะมาชกเวทีราชดำเนินลุมพินีได้ไงล่ะ
ต้องต่อยงานวัดไปเรื่อยๆก่อนครับ
อ๋อเหรอฮะ
สร้างกระดูกให้แข็งโป๊กก่อนค่อยๆขึ้นเวทีใหญ่ครับ
อ๋อเหรอ
ครับผมไม่ใช่ว่าจะ
อีกนานไหมอีกนานไหมคิดว่าเขาต้องไปเพาะบ่มไปสั่งสมประสบการณ์อีกนานไหมไปชกเวทีงานวัดอีกนานไหม
ก็อีกครับ ก็คงอีกสักสมัยสองสมัยนะครับ
อ๋อสักสมัยสองสมัย ตอนนี้
ครับผม
ยังกระดูกอ่อนอยู่หน้าเปราะอยู่ใช่ไหมมาว่าโดนหมัดเข้าไปเดี๋ยวลงเลยใช่ไหม
ถ้าขึ้นเวทีใหญ่ผมกลัวว่าจะโดนน็อกเลยนะครับไม่ครบยกแน่
ครับ อ่ะเอาละขอบพระคุณนะขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณนะฮะคือกลับไปสร้างกระดูกใหม่อ่ะแต่ว่าภูมิใจเถอะก็พร้อมอ้าแขนรับนะถ้าจะมาสมัครเป็นสมาชิกนะครับอ่ะเดี๋ยวคุณชอเมืองนนท์นะครับชอเมืองนนท์เดี๋ยว4431รอแป๊บหนึ่งนะฮะชอเมืองนนท์ครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณชอครับ
ครับผมก็ถ้าถามผมว่า
ครับ
จริงๆแล้วน่าจะเปลืองตัวมากกว่าไหม
จะเปลืองตัวไหม
ก็น่าจะดูวงนอกสักหน่อยก่อนดูเสือสิงห์กระลิงได้เคารพกันก่อน
อ๋อ
สะสมประสบการณ์ไป
ครับคือยังไม่ควรที่จะเข้ามาในช่วงนี้เพราะอะไรถึงคิดว่ายังไม่ควรเข้ามาในช่วงนี้
ผมคิดว่าในเขตในฝั่งของพรรคเพื่อไทยตัวแสดงก็ยังมีอีกเยอะนะครับ
อืม
แล้วก็ตัวนายกเองก็ยังมีภูมิต้านทานอยู่ผมว่า
อืม
ยังมีภูมิต้านทานอยู่แล้วทีนี้ว่า
ครับคือนายกเนี่ยยังไงสมัยนี้สมัยหน้าถ้าไม่โดนอะไรจากศาลรัฐธรรมนูญหรือทางปปช.ก่อนเนี่ยน่าจะยังอยู่ได้อยู่แต่ว่าคุณโอ๊คเนี่ยเข้ามาก็ไม่ใช่มาจะมาหวังเป็นนายกทีเดียวเนี่ยก็มาเป็นสสมาเป็นคณะทำงานมาเป็นทีมที่เป็น backup อยู่ข้างหลังก็ได้เนี่ยฮะ
ก็เป็น backup หลังๆก็ได้ก็สะสมประสบการณ์ไปก่อน คุณประจักษ์ครับสสกับคุณโอ๊คเดินไปเนี่ย
อืม ครับ
คุณประจักษ์นึกภาพดูว่าคนที่ยกมือไหว้จะไหว้สสหรือไหว้คุณโอ๊คก่อน
อืม อ๋อไม่รู้สิเขาอาจจะไหว้ทั้งสองคนสามคนนั่นแหละ
ก็ถูกครับแต่เป็นไหว้ใครก่อนแล้วครับลองนึกภาพตามสิครับ
อืม อืม ไม่แน่ใจคุณ
ใช่ไหมมันเนี่ยทีนี้ว่า
<laughs> ไม่แน่ใจ
คือเป็นยังไงก็ต้องไหว้คุณโอ๊คก่อนนะครับก็คือให้เกียรติแต่ทีนี้ว่า
แต่ชาวบ้านบางคนไม่รู้จักคุณโอ๊คก็มีนะอ้าวสมมติลงไปศรีสะเกษเนี่ยสมมติไปสุรินทร์อย่างเงี้ย
คนน้อยครับ100 คนมันจะมีถึง 10 คนเลยครับที่ไม่รู้จัก
ลงไปกับสสในพื้นที่เขาอาจจะยกมือไหว้สสในพื้นที่ก่อนแล้วสสพื้นที่ค่อยแนะนำว่านี่คุณโอ๊คพานทองแท้ลูกชายของพันตำรวจโททักษิณอะไรก็เป็นได้นะ
ก็คือพูดกันหน้าเสืออย่างไรก็ดีกว่าครับคุณประจักษ์
อืมอืม
นะครับทีนี้ว่าถ้าถามว่า ถ้าจะเล่นก็เข้าไปในบัญชีรายชื่อเข้าไปนั่งชมเขาเข้าไปนั่งดูเขา
อืม
พูดคุยกันก่อนดีกว่า
ครับ
เขาดูฟังเขาโต้เถียงกันก่อนสะสมประสบการณ์
อืม ครับ คุณพานทองแท้นี่จำเป็นจะต้องเข้าประชุมพรรคต้องมาเรียบเรียบเคียงเคียงดูวัฒนธรรมดูการประชุมดูกิจกรรมกิจวัตรของสสก่อนที่จะเข้ามาเต็มตัวไหม
จำเป็นครับ จำเป็นครับ
จำเป็นนะ
จำเป็นครับ
เพราะว่าเท่าที่ฟังจากคุณเชิดชัยเนี่ย
ก็เหมือนเราอ่านหนังสือครับถ้าเราไม่ขยันอ่านเราจะรู้ข้อความหรือครับ
นั่นนะสิฟังจากคุณเชิดชัยเนี่ยก็คล้ายๆกับว่ายังไม่เคยเข้ามาร่วมประชุมในพรรคยังไม่ได้มาคลุกคลีตีมวงกับสสในพรรคเลย
ก็ถูกต้องกับก็ธรรมดา แต่ฝั่งตรงข้ามเราก็ต้องพูดอีกอย่างก็ธรรมดาครับ
เพราะฉะนั้นก็ควรจะไปศึกษาวัฒนธรรมไปเรียนรู้อะไรก่อนแล้วก็ก้าวเข้ามาสู่เวทีการเมือง
ถูกต้องครับ
ครับ
ถ้าเข้ามาก็เข้ามาคงจะถ้าเข้ามาถ้าจะเป็นผมว่าน่าจะเข้ามาเป็นแบบบัญชีรายชื่อแล้วก็เข้ามา เอาแบบลักษณะว่ามานั่งดูเขาสะสมประสบการณ์ไปก่อนนั่งดูเขา
ก็เข้ามาแล้วก็มีพี่เลี้ยงคอยดูแลอยู่
พูดง่ายๆว่าโต้เถียงกันก่อน เป็นพี่เลี้ยงดีกว่า
ครับ ครับครับอ่ะเอาละขอบพระคุณนะขอบพระคุณนะครับก็ชัดเจน
ครับครับครับ ครับครับครับสวัสดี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 ครับ
คุณชอครับสวัสดีครับขอบคุณนะฮะ อ่ะก็ไปอีกสายนึงครับ4431ยังอยู่ไหมฮะ4431สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ประจักษ์ครับ
ครับสวัสดีครับใครครับ
ครับฉัตรชัยครับอาจารย์
อ๋อฉัตรชัยคุณฉัตรชัยเอาเป็นยังไงบ้าง
อาจารย์ครับ
มันเหมาะไหมคือหลายต่อหลายคนบอกว่าแหมอายุขนาดนี้แล้ว
ถ้าจะเปรียบ
บรรลุนิติภาวะแล้วนะในเชิงกฎหมายก็ลงได้แล้ว
ครับอาจารย์ในกรณีนี้จะเปรียบเทียบเรื่องมวยวัดมวยกรุงเงินคงไม่ได้นะครับอาจารย์
อืม
ดูอย่างนัดบรรทัดฐานดูอย่างสิริโชคดูอย่างชวนนท์เนี่ย
ครับ
ข้อมูลเนี่ย หาดีถึง
อืม
10% แทบจะไม่ได้เลย
อืม
เขายังดันขึ้น ในเวทีใหญ่ทางการเมืองได้เลย
แต่ ฟังอย่างนี้นะคุณฉัตรชัยคือคุณณัฐก็ดีถือสสรุ่นใหม่ของประชาธิปัตย์หลายต่อหลายคนเขาเดินตามหลังหรือว่าอยู่ช่วยงานพรรคมาก่อนหน้านี้นะผมเคยสัมภาษณ์หลายต่อหลายคนเลย
หาข้อที่ ครับหาข้อเท็จจริงถึง 10% ยังไม่ได้เลยครับจากคนผู้นี้และถามว่า
เลยฮะ
ทีมคุณโอ๊คเนี่ยที่ออกเฟซบุ๊กในการวิพากษ์วิจารณ์พรรคประชาธิปัตย์เนี่ย ถามว่าทีมมาริกาทีมสิริโชคหรือทีม
อืม
กรจติกาวานิชเนี่ยเอาข้อเท็จจริงถึง
ครับ
5% ไหม มาแสดงให้ประชาชนรับรู้เนี่ย
อืม อืม
สู้นี่คือยุคของการสู้กันด้วยข้อมูลข้อเท็จจริง
คือไม่ได้จริงทั้งหมดใช่ไหมไม่ได้จริงทั้งหมด อืมอืม
ครับผม
ครับ
ถึงในสภาก็แล้วแต่ถ้าคุณโอ๊คจะเข้าไปคุณโอ๊คก็จะใช้วิธีการสู้ด้วยข้อมูลข้อเท็จจริงชนกันแต่ฝ่ายโน้นเนี่ยกล้าไหมที่จะเอาข้อมูลข้อเท็จจริงมาชนกัน
อ่า ครับ อืม อืมเอ๊ะคุณฉัตรชัย
นโยบายต่างๆที่เคยทำไว้ตั้งแต่สมัยก่อนเนี่ย
คุณฉัตรชัยเชื่อไหมว่า
มันเป็นตัวประจักษ์แล้ว
Facebook ของคุณโอ๊คเนี่ยที่ออกมาตอบโต้ประชาธิปัตย์วิพากษ์วิจารณ์หรือแม้แต่
วัดผลได้ครับอาจารย์
มวยรุ่นใหญ่มวยข้ามรุ่นอย่างคุณอภิสิทธิ์เนี่ยคิดว่าคุณโอ๊คเขาทำจริงหรือเปล่าหรือว่ามีทีมงานทำให้หรือยังไง
วัดผลได้ ผมว่า ทีมเนี่ยต้องมีครับอาจารย์เพราะข้อมูลเยอะ
ทีมงานเขามีแล้ว
ในการออกไปหาข้อในการสืบค้นข้อมูลเนี่ยมีแน่นอนผมว่าแต่การกลั่นกรองเนี่ยคุณโอ๊คก็ต้องมีส่วนแต่ผมถามว่าข้อมูลที่ออกไปเนี่ย
อ๋อ ครับ
มีใครกล้ามาค้านคุณโอ๊คไหม ผมถามตรงนี้ว่า
อืม
ตัวที่ได้รับผลกระทบจริงๆเนี่ย
อืม
คุณโอ๊ควิพากษ์วิจารณ์ไปกล้ามาชนกับคุณโอ๊คไหม ในเชิงข้อมูลเนี่ย
อ่า ครับ
ถึงคุณโอ๊คเข้าไปสู่เวทีการเมืองจริงๆแล้วเนี่ยถามว่า
อืม
ถ้าคุณโอ๊คเล่นวิธีเนี้ย อีกฝ่ายกล้าเล่นด้วยไหม
ครับ
การชนด้วยข้อมูลข้อจริงข้อมูลทางนโยบายเนี่ย
อืม อืม
สิ่งที่ออกมาสู่ประชาชนจริงๆ
คุณโอ๊คต้องไปเรียนรู้ไปฝึกฝนวัฒนธรรมการเมืองก่อนไหมคุณฉัตรชัยแล้วค่อยเข้าสู่เวทีการเมือง
ด้วยประสบการณ์การร่วม การช่วยหาเสียงกับสสพรรคคนอื่นเนี่ยผมว่าคุณโอ๊คมีประสบการณ์แล้ว
ครับ อืม อ๋อ
ถ้าเทียบกับชวนนท์ถ้าเทียบกับสิริโชคเนี่ย
ครับ
ชนกันได้แน่นอนครับอาจารย์
อ๋อเหรอ
แต่ตัวเลือกในใจผมว่ายังมีอีกหลายคนที่ จะพุ่งมาก่อนคุณโอ๊คก็ยังมีนะอาจารย์
อ่าอ่า
อย่างคุณช่อปากกาคุณลัคนาปันวิชัยคุณสมบัติบุญญามังนนท์เนี่ย
ครับ
สามารถชนกับพรรคประชาธิปัตย์ได้หมดเลยครับอาจารย์
อืมอืมแล้วแสดงว่าในมุมของคุณฉัตรชัยคือว่าเอาครั้งหน้าเนี่ยคุณโอ๊คก็พร้อมที่จะลงมาเล่นแล้ว
ผมมั่นใจในข้อมูลตรงนี้ พร้อมแต่ว่าอาจจะติดขัดเรื่องที่อย่างคุณโตเคยพูดอะว่าคุณหญิงพจมานอาจจะไม่อยากให้ซ้ำรอยเดิมกับคุณทักษิณก็ได้
นั่นน่ะสิใช่ไหมเพราะทั้งสามีก็โดนใช่ไหม
อันเนี้ ยคุณใช่ครับอันเนี้ยคุณหญิงพจมานส่งสัญญาณมานานแล้วกว่า
อ่า ครับ
4-5 ปีเนี่ยไม่อยากให้คุณโอ๊คยุ่งการเมืองคุณโอ๊คก็เลยเข้าไปเป็นผู้บริหารงานสื่อ
อืมอืม ครับ
ก็มากกว่าในตอนนี้
อืม
และงานก็ไปได้ดีด้วย
ครับ
แต่ไม่ว่าแกจะเลือกทางไหนเนี่ยผมว่าข้อมูลเป็นตัวตัดสินว่า
ครับ อืม
คุณโอ๊คดีหรือไม่ดี
อืมอืม
และอีกฝ่ายเนี่ยกล้าที่จะมาชนกับคุณโอ๊คด้วยไหมในเรื่องพวกนี้
ครับ อ่ะเอาละก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจคุณจักรชัยนะครับขอบพระคุณฮะ
ครับอาจารย์ครับ ครับขอบคุณอาจารย์ประจักษ์มากครับ
ฝ่ายอื่นจะกล้าที่จะมาชนกับคุณโอ๊คเรื่องข้อมูลหรือเปล่าอ่ะก็เป็นคำทิ้งท้ายนะครับเอาละไปที่คุณสมชายนะครับคุณสมชายครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณประจักษ์ครับ
ครับ รอแป๊บหนึ่งฮะ2060รอแป๊บหนึ่งนะฮะเชิญครับคุณสมชายครับ
ครับ
คุณสมชายคิดว่าคุณโอ๊คเนี่ย ที่มีข่าวคราวว่าจะลงสสเนี่ยของจริงหรือเปล่าหรือแค่ออกมาชิมลางเป็นการโยนหินถามทางหรือว่าต้องการที่จะทดสอบ อีกด่านหนึ่งทดสอบอีกฝ่ายหนึ่ง
ก็คงจะโยนหินถามทางก่อนนะครับ
โยนหินถามทาง
คงยังไม่
โยนหินถามทางใครโยนหินถามทางประชาธิปัตย์หรือโยนหินถามทางในเพื่อไทย
ก็คงจะถามไอ้ พวกประชาชนด้วยมั้ง จะมีใครสนใจมีอะไรเงี้ยนะเปล่างั้นมั้ง
อ๋อจะมี feedback จะมีปฏิกิริยาจากประชาชนทั่วไปอย่างไรใช่ไหม
ใช่จะได้ดูว่าไป ใช่ชาวบ้านจะเห็นจะตอบรับดีไหมอะไรเงี้ยนะ
ครับ แล้วแถวกำแพงเพชรเนี่ยเขาพูดถึงกันบ้างหรือเปล่าคุณสมชายหลังจากมีข่าวนี้ออกมาเนี่ย
<laughs> ผมไม่เห็นมีใครพูด
ยังไม่มีใครพูดเลยใช่ไหม
ครับ
แต่ว่าสสเพื่อไทยพูดหลายคนนะวันนี้บอกมา มีศักยภาพมีคุณสมบัติพร้อมที่จะเป็นสสได้